สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ วันนี้ก็จะมาดู ความคืบหน้าของผึ้งนะครับ นี่ครับออกมาอยู่ข้างนอกเต็มเลยครับ ไม่รู้ว่ามี กรณีแบบนี้นะครับ มี2ประเด็นนะครับผมก็คือ 1 ด้านใน รังผึ้งเต็มนะครับ 2นะครับ มีหนอนผีเสื้อลงนะครับ ทำให้ผึ้งนั้นต้อง ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกนะครับผม นะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เนี่ยออกมาอยู่ เยอะมากครับผมด้านนอกนะครับ ดู เยอะมาก มี2สาเหตุหลักนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่เลี้ยงผึ้งนะครับ แรกๆนะครับก็ นะครับ มี2สาเหตุหลักก็คือ รังข้างในน้ำผึ้งเต็มนะครับ2ก็คือหนอนผีเสื้อนะครับ เข้าบุกรังนะครับผม และทำให้ผึ้งต้อง ย้ายออกมาอยู่ด้านนอกนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันครับผมว่าไงนะครับผมนะครับ รอติดตามครับผมนะครับ